วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า ยังอยู่ที่บ้าน สวนสวยแสนสุขอยู่พี่น้องจ้า พี่น้องมื้อนี้ อยากกินตำบักหุ่ง เดี๋ยว เขาไปหาเก็บบักหุ่งมาตำกันพี่น้อง เอามันอยู่ตรงนี้แหละมื้อนี้หา <coughs> กินตำมีตำเกิดเนาะจ้า นี่ ต้นมะละกอก็อยู่ตรงนี้ นี่ มามามาพี่น้อง <coughs> จะเลือกเอาบักฮุงต้นใดดี ฮะ เอาต้นใดดีเนาะต้นบักฮุงอันนี้ก็หน่วยใหญ่ ตำกินผู้เดียวโพดมันหน่วยใหญ่แหม มึงกันนะ พาพี่น้องชมสวนเนี่ย ก่อนก็ได้ดอกเนาะ <coughs> เมื่อตะกี้นี่การ <coughs> อันมีไทยพี่น้องมาเก็บไปแล้วผู้หนึงเพิ่นเอาไปตำแล้วเด้พี่น้อง มีคนมาเอาไปแล้ว นี่บักฮงแล้วจ้ะ เอาหน่วยน้อยๆนี่ก็ได้มั้งคือมันก็เหลืองใกล้จะสุกแล้วมั้งนี่เนาะนี่ เดี๋ยวลูกเล็กๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่ามันมีหลายต้นแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเอาหน่วยใดดี เอา เลือกหน่วยนี้ก็ได้ดอกมั้งนี่ ตำกินผู้เดียวหนึงแหม่จ้า นี่ นี่แหละ มะละกอบ้านสวนค่ะทุกคน ค่ะ เห็นบ่บุ เป็นเงา อ่า นี่ค่ะ ค่ะ อันอยู่นี่เพิ่นมีฮอดบักพริกกันนั่นเด้พี่น้อง บักพริกดำจ้ะ <coughs> อันนี้พริกค่ะ พริกก็มีค่ะ เดี๋ยวเวลาเพิ่นเห็นพริกดำอยู่ อยู่โพดบักพริกดำ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ก็ต้นหนึ่ง เดี๋ยว อากาศร้อนร้อนจ้ะ นี่นี่นี่เพิ่นเอิ้นบักพริกม่วงแม่นบ่จ้ะ นี่ สีม่วงม่วงดำดำแหม คือมันมันกำลังสุก นี่ บักพริกกำลังสุกเลยนี่ เดี๋ยวบ่เอาบ่เอาบักพริกนี่ เดี๋ยวไปเอาบักพริกตรงโน้นตรงอยู่หน้าบ้านเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยว หรือจะเอาต้นนี้ก็ได้ โอ้ยบ่อึด <coughs> ต้นบักพริก อยากกินตำบักหุ่ง บ่อึดต้นบักพริกพี่น้อง <coughs> ไป ย่าง อันนี้ยังดกกำลังแดงนี่ เยอะเลยต้นนี้ เห็นป่ะจ๊ะ ต้นบักพริกกำลังแดง กำลังสุก อันนี้บักพริกบักพริกกินดาติเฮ้ย เฮ้ยเอานี่ไปอย่างไปตำเลย เดี๋ยวเอาต้นนี้ก็ได้หรอกมั้งเอา เพราะว่ากินผู้เดียวก็ตำบ่เผ็ดคือเก่าหั่นล่ะเนาะ นี่ เด็ดเอาเลยสักสอง สองลูกก็สามลูกก็พอแล้ว อืมนี่ ห่างได้แล้วบักฮุง กับบักพริกสามหน่วย <laughs> คักบ่ <laughs> อ่าบ้านนี่เขาไปเก็บมะเขือ <coughs> พูดนะบรรยากาศเนี่ย อากาศร้อนร้อนพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปเก็บมะเขือไปฝานใส่กับตับมะฮุงอยู่ใส่แล้วว่าเราเห็นอยู่ โอ้ย พาพี่น้องกันชมสวน ชมแล้วชมอีกแหละ <coughs> สวนนี่ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นนั่นชอบนะ ชอบให้หมู่ชมนำพูดนะบักพริกโอ้บ่แม่นบักเขือพี่น้องปาดบักเขือมีขึ้นหน่วยใหญ่แต่จ้ะ เมียเอาเป็น <coughs> เป็นตะเอา ปาดทุดกอยู่ได้หนีพี่น้องเนาะตั้งหลายหน่วยไหมจ้าเพีย เพียหน่วยนึงอ่ะจ้ะเพีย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  ดูสองหน่วยมั้ย สองปับหน่วยเลย นี่ <coughs> นี่ เดี๋ยวเราเก็บไปฝานใส่อัน มะละกอตำใส่บักฮุงก็พอแต่ว่าอันมักมักอันเอาสีเหลืองๆก็ได้มั้งนี่ใส่ละ บักเขือเหลือง คือว่าเห็นอยู่ เฮ้ย พุ่นบ่อึดเพีย สีเหลืองๆก็มีพี่น้อง เดี๋ยวหน่วยนี้ก็ได้ นี่จ้ะ ผู้เดียวนึงกินหน่วยเดียวก็ได้ตัว ตามมีตามเกิดอีกละ ว่าซานว่า คุณแม่ คุณแม่พี่น้องจ้ะเห็นว่าจ้ะ โอ้ยอย่างงามเลยค่ะทุกคน นี่ งามบ่ อันนี้ที่กิ่งงาน <coughs> ว่าจะปลูกเข่าอะไรบ้านี้ ยังบ่ทันหวานอยู่ เดี๋ยวรอจักหน่อยก่อน วังหันฝนมันตกแห้ง น้ำมันชื้นหวานบ่ได้ อันคันสิพาน คันสิพาตกเบ็ดกัน <coughs> พุ่นน้ำคลอง คลองก็มีจ้ะ นี่ค่ะ นี่ <coughs> นี่ค่ะ คันสิพาน <coughs> ตกเบ็ดกะย่านบ่ได้กิน กินแต่ตำบักหุ่งก็ได้ดอกมือนี่ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนตำเนาะ กินผู้เดียวกับบักหุ่งหน่วยหนึ่งบักพริกสามหน่วยบักเขือเทศ ส่วนบักนาว <coughs> นั่นนั่นยูน อยู่สวนพูนเก็บมาแล้วบักนาวพี่น้อง ไปะ เนาะจ้าโอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคนที่เขามาเบิง คลิปวิดีโอให้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน พริกพริกพริก เราพอเราพริกแดงมาเดี๋ยวพริกขาวไปตำจ้ะ แค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวกับตำบักหุ่งกับดักแด้พี่น้อง ตำบักหุ่งได้บักหุ่งเฮิมมาจ้ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้ว แล้วก็มีปลาหมึกทอด ข้าวเหนียวนี่แหละ ตามมีตามเกิดค่ะทุกคน บรรยากาศท้องทุ่งค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆเหมือนกันจ้า